สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่แหละครับบรรยากาศ4 โมง5 โมงแล้วพี่น้องแป๊บเดียวครับ นี่ บ้านอีหล่าคืบหน้าไปฮอดไสครับสิพา แฟนคลับ FC พ่อๆแม่ๆไปเบิ่งกันครับ นี่ช่างเพิ่นเฮ็ดงานฮอดไส หลังจากช่างประปาเพิ่นมาได้เสริมท่อใหม่พี่น้อง ได้ปรับแต่งเล็กๆน้อยๆครับ ภายในห้องน้ำ3ห้อง เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งครับ นี่ครับ วันนี้แดดร้อนแหน่จักหน่อยครับหมดมื้อเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างเข้าไปครับ ช่างเราก็ได้กลับบ้านหมดแล้วพี่น้อง มาเสริมท่อเล็กๆน้อยๆครับห้องน้ำ3ห้อง นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นโรงจอดรถครับอย่างใหญ่ใต้ถุนบ้านพี่น้อง โรงจอดรถ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปบนบ้านครับ ไปเบิ่งข้างบน นะครับ ข้างบนบ้านก็สะอาดแบบนี้เลยพี่น้อง ปัดกวาดทำความสะอาดไว้เรียบร้อย นี่ครับ ขึ้นมาก็ห้องโถงครับพี่น้อง นี่ห้องโถงอย่างใหญ่ครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับช่างเพิ่นได้มาเสริมท่อครับ ท่อห้องน้ำ บ่ยากดอกครับเดี๋ยวช่างกระเบื้องเพิ่นมาฉาบอีกรอบหนึ่งครับเพิ่นเฮ็ดไว้แบบนี้พี่น้อง มาเสริมท่ออย่างงามเลยพี่น้องตอนนี้ หลังช่างเพิ่นได้ออกแบบ มาให้เบิ่งคร่าวๆครับ ก็เลยจะมาเสริมท่อใหม่เล็กน้อยครับพี่น้อง บ่หลายครับ นี่ครับ ไปเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆครับอัปเดตข่าวสารดีๆให้ FC แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งครับนี่อันนี้ก็เป็นบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งครับอันนี้เป็นห้องแม่น้อย นี่ครับ รอติดตามครับรอติดตาม FC แฟนคลับ พ่อๆแม่ๆให้ความสนใจหลายครับนี่บ้านอีหล่า FC ก็ถามเข้ามาหลายครับ ว่าบ้านอีหล่าฮอดไส เนี่ยครับ ก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง 70% แล้ว งานกระเบื้องเฮาสิโดนในจักหน่อยพี่น้อง เพราะกระเบื้องสิเป็นงานละเอียดพี่น้อง สิโดนในจักหน่อยครับ งานกระเบื้องเฮา นี่ครับห้องข้างบนครับ ปรับแสงให้พี่น้องได้เห็นกันครับ ห้องนายห้างครับ เพื่อนายห้างเพิ่นมาพักผ่อนแต่มาแสดงแถวศรีสะเกษครับคันบ้านแล้ว มาพักแถวนี้พี่น้อง พักบ้านอีหละ นี่ครับ สร้างเราได้มาเสริมท่ออีกพี่น้อง เสริมท่อเล็กหน่อยครับ หลังสร้าง โฮมวันศรีสะเกษครับเพิ่นออกแบบ ให้ FC พ่อๆแม่ๆได้เบิ่งกันคร่าวๆครับ อยู่ในช่องศรีสะเกษสร้างบ้านครับจะมีรายละเอียด มากกว่าพี่น้อง ช่องศรีสะเกษสร้างบ้าน เพิ่นได้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่อันนี้ก็สิเป็นอีก มุมหนึ่งครับของน้ำอีหลาครับ อันนี้ก็สิได้เสริมท่อใหม่พี่น้อง เสริมท่อขึ้นมาเล็กหน่อยครับ ทราบว่าปลาเขาก็มาทำงานครับนี่ บรรยากาศของอีหลาครับ เหลือแต่กระเบื้องแล้วครับว่า แม่หน่อยเพิ่นสิเลือกลายใดครับ แต่ห้องน้ำก็ออกแบบไว้เพิ่นคร่าวๆแล้วครับให้มาเลือกอีกเทื่อนึงว่าสิเอาแบบใดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านเฮาทุกคนครับ ในการทำงาน ผมก็เก็บภาพบรรยากาศตั้งแต่มื้อแรกคุณพี่น้อง ตั้งแต่ ขุดหลุมลงเสาเข็มพุ่นล่ะครับ เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับตั้งแต่พุ่น พี่น้องก็ติดตามจนมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ผมผู้ติดตาม 20,000 กว่าคนแล้วพี่น้อง 22,000 กว่าคนแล้ว ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้สร้าง ศรีสะเกษสร้างบ้านเฮา นี่ครับอันนี้จะเป็นห้องครัวครับห้องครัวน้องอุ๋งอิ๋ง ไม้หม้องนี้เพิ่นก็บ่ได้เอาออกนะครับเดี๋ยวสร้างเพิ่นมา เก็บออก อีกเทื่อนึงครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้าน หม้องห้องครัวนี่ครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเทพื้นรอบบ้านพู้นล่ะจั่งสิได้รู้ว่า พื้นที่หลายส่ำใดครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เอาสิเทพู้นนะครับ เท1 เมตรครับรอบบ้าน ลงรถเราก็สิเทกว้างขึ้นไปนี่อีกครับ รอติดตามครับ FC ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆครับ พอดีเพิ่นสิปูกระเบื้องก่อนพี่น้อง สิปูกระเบื้องแล้วค่อยทาสีอีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับคุณสมจิตใส่เหรียญนาข้าวให้ลงเลยครับ มันบ่มีน้ำครับมันบ่มีฟ้ามันฝนตกมื้อเดียวครับมันก็เลยบ่ทันมี
นี่ครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
บ่มีฟ้ามันสิตกคุณต้นมะม่วงบอกว่ารอโควิดชีวิตคู่เพื่อพาเชื้อตาออกจากร่างกายครับผม รอโควิด
นี่ครับมุกข้างหน้าพี่น้อง หลังจากเมื่อวานพาพี่น้องไปเบิ่งลายกระเบื้องลายหินพี่น้อง อย่างงามเลยครับ มีทุกลายครับให้เลือก ว่าแม่น้อยเพิ่นสิเลือกลายใดครับมาใส่บ้านเพิ่น มุกข้างหน้าบ้านนี่พี่น้องหม้องเสานี่ครับ นี่ หม้องเสานี่ครับหม้องนี้ครับพี่น้อง นี่หน้าห้อง แม่น้อยครับนี่ มีทุกลายพี่น้อง มีแต่ลายอย่างงามครับลายกระเบื้อง โฮมวันศรีสะเกษเรา หลังพา FC ไปเบิ่งเมื่อวานนี่ครับรายละเอียด นี่ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับมื้อนี้ช่างเพิ่นก็ได้มาทำงานมา ต่อแป๊บ น้ำเพิ่มครับห้องน้ำ3ห้องเรา ผมก็มาเก็บรายละเอียดบรรยากาศการทำงาน เล็กๆน้อยๆครับกับตอนนี้ช่างเพิ่นก็ทำงานแล้วเพิ่นก็ได้กลับหมดแล้วครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้นาย ชาแนล เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวมีข่าวสารดีๆเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับคลิปนี้ผมก็สิลาไปก่อนครับสวัสดีครับ